แต่ว่าปากหนูทะลุนะครับปากหนูอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หนูถอดให้ก็ได้
โอ้
Glorious Training ขอให้สนุกกับการฝึกซ้อม
หนูถ้าเปิดแล้วบอกมีหน่อย มด ถ้าเปิดแล้วบอกหน่อย มีมาเรือนกอเลียสอะ
ฉันจะจากไปเพราะฉันนั้นยัง ตัวไม่ทันต้อง
ไปไหนอะ ฮะ ของโอซีเหรอ โห สเต็กเลยปะ แต่งตัวไม่ตอบโจทย์ว่ะ หาก่อนหาก่อน ชอบผู้หญิงค่ะไม่ได้ชอบผู้ชายไม่ต้องทัก บริษัท สวัสดีครับ <laughs> เชี่ย แบดกว่ากูอีก ดูดิ เชี่ย ดูห้าวกว่ากูอีก หน้าคุ้นๆ สวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวใครคุยกับกูเลย โอ้ ไม่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว เหี้ยคนตะกี้ไม่ไหววะทรงแบดจัดเลย เปลี่ยนกันมันต้องไปอะไรวะทะเลหรืออะไรนะบ้านเพื่อนบ้านเพื่อน หาหวานใจเกิน6 เดือนคือปัญหากันอย่างนี้เลยเหรอวะ เพื่อนคนนี้ทักผมมาทำไมวะ นี่ทรงอย่างแบด คุณครับ
ใช่
อะไรนะครับ กูไม่ฟังเขาไม่รู้เรื่องอ่ะคุณได้ยินผมหรือเปล่าครับ
เสียได้ยินหนูหรือเปล่า
ได้ยินครับ ทำไมหนูมีปีกด้วยอ่ะ
อะไรนะคะ
ทำไมหนูมีปีกทำไมหนูมีควันน่ะ
มันเป็นเขาค่ะเขาข้างบนหัวหนูพี่เห็นหรือเปล่า
เขา อ๋อ
ใช่
มันเป็นเขามาจากควันเหรอครับเอ้ยควันมาจากเขาเหรอครับ
ใช่ค่ะควันมาจากเขา
แล้วมันไปเอามาจากไหนอะครับ
เออมันต้องซื้อค่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงแป๊บนึงหนูไม่แน่ใจอ่ะ หนูรับเขามาอีกทีอ่ะ
อ๋อ
น่าจะซื้อข้างนอกค่ะ
เจที่เป็นควันควันเนี่ยเหรอครับ
อะไรนะคะ
ไอที่เป็นควันควันเนี่ยเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืม
มันจะมีควันออกมา
แล้วอันนี้มันใช่ PM 2.5ป่ะครับ
ฝุ่นใช่ไหม หนูเข้าใจ
อืม มันน่าจะทำให้โลกร้อนนะครับผมว่า
ใช่ภาวะโลกร้อน เราต้องใส่แมสป้องกันไว้นี่หนูยังใส่เลยเห็นไหม
อ๋อ อ๋ออันนี้คุณใส่แมสเหรอครับ
ใช่ค่ะใส่แมสป้องกันฝุ่นอะฝุ่นบนหัวเยอะเกินอะ
แต่ว่าปากหนูทะลุนะครับปากหนูอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หนูถอนให้ก็ได้
โอ้ หนูถอดรองเท้าหน่อยไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้
อ้าวทำไมถอดแมสแล้วพูดชัดเลย
จริงเหรอ
เอ้ยพี่ว่ามันเป็นที่แมสนะเนี่ยพอหนูถอดแมสแล้วพูดชัดเลย โอ้โห
ใช่เหรอ เสียงหนูมันสะท้อนหรือเปล่า
ไม่ครับอันนี้คือปกตินะครับแต่กี้นี่แบบฟังไม่รู้เรื่องเลย
โอเคค่ะขอโทษ
อันนี้ขนตาหรือขนนกครับเนี่ย
ขนนกครับขนนกพอดีไปเอาจาก เออ พักผ่อนมา
แสดงว่าแต่งตัวอย่างนี้คือนี่แสดงว่าเข้ามาทุกวันเลยหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
บางครั้งค่ะบางครั้งนานๆเข้าที ในเวลาที่ว่างดีกว่า
เขาเข้ามาทำอะไรกันนะครับในนี้
คนเข้ามาเอาเหรียญค่ะ AFK เอาเหรียญบางคนก็เล่นอาวุธค่ะบางคนก็มาหาสาว ง่าย
อืม อะไรนะครับขออีกรอบหนึ่งตะกี้ฟังไม่ทัน
ๆอะไรนะพี่
ตะกี้หนูพูดว่าอะไรนะพี่ฟังไม่ทัน
ขอโทษครับพี่พูดอย่างนะ
ฮะ
พี่พูดว่าอะไรนะ
พี่บอกว่าหนูพูดว่าอะไรนะพี่ฟังหนูไม่ทัน
อ๋อหนูถามพี่ว่าพี่พูดอะไรเมื่อกี้ หนูไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อ อ๋อไม่พี่พูดว่าเออ ไม่หนูน่าจะแบบมัน เสียงมันไม่เดี๋ยวหนูระวังตกลงไปนะครับเหยียบ ขยับมาหน่อยหรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้
ปีกนี่มันก็เป็นแฟชั่นเหรอครับ
อะไรนะคะ
ปีกนี่มันเป็นแฟชั่นเหรอครับเฮ้ยทำไมเขาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยวะ
ใช่ค่ะเป็นแฟชั่น F F F อย่างนะหนูลืมอ่ะ
อ๋อ แต่ก็สงสารน้องเขาอยู่นะ
มันคือแฟชั่น F อย่างนะ
อะไรนี่
F11 ค่ะ
แล้วนี่หนูยืนรอใครเหรอครับหนูยืนรอใครเหรอครับ
อ๋อหนูยืนรอแฟน
รออะไรนะครับ
ยืนรอแฟนค่ะยืนรอแฟน
โอเคไว้เจอกันครับ คุยตั้งนาน แถมไม่รู้เรื่องได้สัตว์ คุยบอกยืนรอแฟน เฮียกูตายเลย กูยอมตายดีกว่า